หลายคนอยากรู้ว่าบ้านของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมีอะไรให้ชมบ้าง และทำไมราคาบ้านก็ต้องถึงกว่า 100 ล้านบาท วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจมุมลับของบ้านที่ทำให้หลายคนตื่นเต้นรวมถึงเส้นทาง 10 ธุรกิจสุดปังที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนติดตามได้ในรายการตีท้ายครัวเวลา 14:15 น.บนช่อง 3 แต่ก่อนอื่นมาดูรายการที่น่าสนใจอื่นๆกันก่อนเถอะ โปรแกรมรายการที่น่าสนใจวันนี้ ช่อง 3 5:05 น.เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ทริปนี้คุณน้ำพึ่งดร.หม่อมหลวงณัฐภาจะพาคุณไปสัมผัสวิถีชุมชนชาติพันธุ์ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่นี่คุณจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมและวิถีชีวิตที่หลากหลายซึ่งอาจเป็นประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงมุมมองของคุณ 14:15 น.ตีท้ายครัวบุกบ้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและยิว ฉัตรมงคลจะเปิดเผยมุมลับของบ้านราคากว่า 100 ล้านบาทที่ทำให้หลายคนตื่นเต้นนอกจากนี้ยังมีเส้นทาง 10 ธุรกิจสุดปังที่คุณไม่ควรพลาด ช่อง 7 9:10 น.ร้อยเรื่องเมืองไทยมรดกพระร่วงสุโขทัยและศรีสัชนาลัยสองนครยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์พระร่วงที่นี่คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมที่งดงามแต่คุณคิดว่ามรดกเหล่านี้จะถูกรักษาไว้ได้นานแค่ไหนในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว 12:50 น.มิตรรักทั่วไทยเอแป้งบุกชุมชนเกษตรกรบ้านคลองหม่อมแช่มจังหวัดนนทบุรีดูวิธีแปรรูปพืชท้องถิ่นใบบัวบกเพื่อสร้างรายได้นี่คงเป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ทรัพยากรท้องถิ่นอย่างมีประสิทธิภาพแต่คุณคิดว่ายังมีวิธีอื่นๆอีกมากมายที่สามารถช่วยเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนเหล่านี้ได้หรือไม่ 18 นาฬิกา Hell's Kitchen Thailand Season 2 เปิดตัวเชฟลับทำเอาทั้งสองทีมรู้สึกประหม่าไม่มั่นใจเพราะรู้ดีว่ายังมีจุดอ่อนที่จะต้องแก้ไขปรับปรุงหลายอย่างแต่คุณคิดว่าจุดอ่อนเหล่านี้จะเป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุดหรือไม่ ช่อง True for You 24 15:30 น. Hotel Mumbai ภาพยนตร์แนวระทึกขวัญดราม่าสร้างจากเหตุการณ์ก่อการร้ายที่เกิดขึ้นในนครมุมไบประเทศอินเดียเมื่อพฤศจิกายนปี 2008 ภาพยนตร์นี้ถ่ายทอดผ่านมุมมองของผู้รอดชีวิตและพนักงานโรงแรมที่ยืนหยัดปกป้องแขกแต่คุณคิดว่าภาพยนตร์นี้จะสามารถสะท้อนความเป็นจริงของเหตุการณ์ได้อย่างเต็มที่หรือไม่ ช่อง PPTV 12:20 น. Healthy Journey by BDMS ตอนพญาไทเพียวเพรียว Partner for Life พาไปค้นหาความสมดุลระหว่างการรับประทานอาหารอย่างมีความสุขและการดูแลรูปร่างให้สุขภาพดีที่สามารถทำไปพร้อมกันได้ไม่ยากแต่คุณคิดว่าการหาความสมดุลนี้จะง่ายหรือยากในสังคมที่เร่งรีบเหล่านี้ไทย PBS ช่องหมายเลข 3 20:30 น.ซีรีส์วิชาทุกขอไข่ทันทคาตพื้นฐาน 101 คาบที่ 4 ของวิชาความสุขฝ้ายให้นักศึกษาออกไปพักผ่อนเพื่อชาร์จพลังชีวิตมิวเลือกไปเดินเล่นคนเดียวที่สวนสาธารณะใกล้มหาวิทยาลัยโดยไม่ไปคาเฟ่ตามที่วินชวนมิวบังเอิญเจอกล้ากำลังตีกลองถังอยู่คนเดียวทั้งคู่ได้แชร์ความรู้สึกของตนด้วยความสบายใจอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนแต่คุณคิดว่าความสุขที่แท้จริงควรมาจากการอยู่กับตัวเองหรือการอยู่กับผู้อื่น คำถามที่น่าสนใจ บ้านของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมีอะไรให้ชมบ้างและทำไมราคาบ้านก็ต้องถึงกว่า 100 ล้านบาท มรดกทางวัฒนธรรมและสถาปัตยกรรมจะถูกรักษาไว้ได้นานแค่ไหนในยุคที่โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความสุขที่แท้จริงควรมาจากการอยู่กับตัวเองหรือการอยู่กับผู้อื่น อย่าลืมติดตามรายการเหล่านี้และมาร่วมอภิปรายกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ